ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ พาพี่พาน้องมาย้อนรอย ความเป็นมาของเมืองอุบล กว่าเพิ่นสิเป็นจังหวัดอุบลราชธานีกว่าคนอุบลสิเป็นคนไทยนั่นมีความเป็นมาจังใด อุบลราชธานีคือส่วนหนึ่งของอีสานเป็นจังหวัดในพื้นที่แถวอีสานใต้ชื่อของจังหวัดก็หมายถึงเมืองแห่งบัวบานหรือเมืองอันมีที่มาจากนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานที่ปัจจุบันก็คือจังหวัดหนองบัวลำภู พัฒนาการของอุบลราชธานีก่อนสิเติบโตขึ้นเป็นเมืองและก็ได้เป็นจังหวัด คือช่วงหลังปีพศหนึ่งพันมีรัฐเจนละแหลกสุดในอีสานที่ตั้งอยู่บริเวณโขงชีมูล ที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ ต่อเนื่องถึงจังหวัดอำนาจเจริญยโสธรและก็ร้อยเอ็ดกับดินแดนทางทิวเขาพนมดงเร็ก ทรัพยากรสำคัญของเจนละที่สร้างความมั่งคั่งให้กับแถบทินแถวบริเวณนี้ก็คือเหล็กและก็เกลือที่มีแหล่งสำคัญมากมายอยู่แถบทินแถวบริเวณทงกุล่าห้องไห้ มีการสืบเนื่องความเป็นอยู่ของชุมชนมากกว่า สามพัน ปีมาแล้ว ในช่วงปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัฒนธรรมทวารวดีจากทางภาคกลาง ได้เข้ามาสู่อีสานจนกระทั่งถึงเมืองอุบลราชธานี วัฒนธรรมทวารวดีนี่ก็ได้แก่ศิลปกรรมเนื่องในพระพุทธศาสนาที่มีการผสมผสานกันกับวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงได้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนหินตั้งในศาสนาผีดั้งเดิมให้กลายมาเป็นเสมาหิน พอหลังปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อย วัฒนธรรมขอมจากทางทะเลสาบกัมพูชาก็ได้แพร่เข้ามาสู่อีสานและก็เข้ามายังแถบถิ่นเมืองอุบลในอดีตดังได้ปรากฏชุมชนโบราณจังเช่นปราสาทอิฐหินขั้นดินขั้นชักน้ำเตาเผาเขือบต่างๆและก็อีกหลายสิ่งหลายอันมากมาย ขณะเดียวกันการค้าโลกก็ได้ขยายวงกว้างขวางขึ้นเพราะว่าคนจีนในยุคอดีตเพิ่นได้ค้นพบค้นพ้อเทคโนโลยีของการเดินเรือสมุทร ในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย คาและกะลาวได้เข้ามาสู่อีสานที่แถบทินแถวบริเวณอุบลจากนั้นในช่วงหลังปีพ.ศ. สองพัน พวกลาวจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็ได้เคลื่อนย้ายหนีความขัดแย้งทางการเมืองได้มาตั้งหลักแหล่งอยู่ในแถบทินอีสาน แต่อุบลราชธานีในขณะนั้นก็ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่เขตชายขอบ ยังบ่มีบ้านมีเมืองและก็บ่มี ชุมชนเป็นหลักแหล่งที่ถาวร มีเมืองหรือว่าบ้านเมืองเกิดขึ้นกับเมื่อลาวและกับพวกข้าได้ขยายเข้ามายังแถบทินบริเวณแถวนี้ ขั้นพอถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสาม บรรพชนของคนอุบลราชธานี ซึ่งเพิ่นมาจากทางเมืองนครจำปาสักก็ได้เข้ามาขอพึ่ง พระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จากนั้นก็ได้ตั้งบ้านเฮือนขึ้นอยู่ที่ดอนมดแดงซึ่งก็คือบริเวณอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน พอช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้ยกฐานะบ้านห้วยเจระแม่ขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีเมื่อวันจันทร์เดือนแปดแรมสิบสามค่ำปีชวด เจระแม่ก็เป็นชื่อห้วยแล้วก็เป็นชื่อหมู่บ้านปัจจุบันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านท่าบอซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลไปตามเส้นทางที่สิไปทางจังหวัดยโสธร ภายหลังก็ได้มีการตั้งเมืองบริวารต่างๆขึ้นอีกบ่ว่าสิเป็นตั้งบ้านโคกกงพะเนียงเป็นเมืองเขมราชธานี ตั้งบ้านซองนาง ขึ้นเป็นเมืองเสนางคณิคม ตั้งบ้านน้ำหลุมใหญ่เป็นเมืองเดชอุดม ตั้งบ้านกวงชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร ตั้งบ้านสะพือขึ้นเป็นเมืองตะการพืชผล ตั้งบ้าน หน้ากอนจอขึ้นเป็นเมืองวารินชำราบ ตั้งบ้านที่เป็นเมืองเกษมศรีมา เมืองเกษมศรีมาปัจจุบันก็คืออำเภอม่วงสามสิบ แล้วก็อีกหลายๆเมืองครับ พอถึงปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่ห้าก็ได้มีโปรดเกล้าให้ปฏิรูปการเมืองการปกครองมีการส่งข้าหลวงจากทางกรุงเทพมาปกครองเมืองอุบลเป็นครั้งแรก ก็ได้แก่หลวงภักดีณรงค์ทัดไกรฤกษ์ มีตำแหน่งเป็นปลัดบัญชีของกระทรวงมหาดไทย พอปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่มณฑลเล่าวกาวกองบัญชาการอยู่ที่เมืองจำปาสัก แต่กรมหลวงพิชิตปีชากรข้าหลวงใหญ่ประจำมณฑลเล่าวกาวกับเลือกที่สิตั้งกองบัญชาการที่เมืองอุบล เหตุให้กองบัญชาการมณฑลได้มาอยู่จังหวัดอุบลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ช่วงเดือนมิถุนาได้มีเรือกลไฟชื่อพาณิชย์พัฒนาของบริษัทสยามบุรพทิศสิทธิการณเมืองอุบล แล่นรับผู้โดยสารจากเมืองอุบลไปนครราชสีมาตามลำน้ำมูลเป็นเทื่อแรก พอเข้าสู่ช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหกเมื่อช่วงวันที่สิบเอ็ดมกราคมก็เป็นมือแรกที่สายโทรเลขเมืองอุบลกรุงเทพเปิดใช้การได้ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสองผลจากเหตุการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสองฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงได้ตกเป็นของฝรั่งเศสส่วนฝั่งขวาเป็นของสยาม อุบลที่สังกัดมณฑลเล่าวกาวจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลตะเวนออกเฉียงเหนือและก็เอิ้นชาวอุบลว่าคนชาติไทยในบังคับสยาม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามมีกลุ่มคนได้ตั้งตนเป็นเอกเทศแล้วก็เอิ้นตนเองว่าภูมิบุญ แต่ก็ถืออีกกลุ่มหนึ่งเอิ้นว่าผีบุญ โดยเริ่มเกิดขึ้นทั้งเมืองตะการพืชผล และก็ได้แพร่กระจายไปที่เมืองอื่นๆจนเกิดขบวนการผีบุญขึ้นเนื่องจากการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้าเหตุให้หัวหน้าชาวพื้นเมืองดั้งเดิมหมดอำนาจลงไป ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมืองอุบลราชธานีได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดอุบลราชธานี ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้ารัชกาลที่หกโปรดเกล้าให้ร่วมมณฑลอุบลราชธานีมณฑลร้อยเอ็ดมณฑลอุดรธานีเข้าเป็นภาค เอิ่นว่าภาคอีสาน ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากเส้นทางรถไฟจากกรุงเทพไปถึงนครราชสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามแล้วเสร็จปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกะมาถึงสถานีปลายทางที่วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหลังประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยก็มีผู้นำทางการเมืองคนสำคัญคือนายทองอินภูริพัฒน์ นายเลี่ยงชัยการนายฟ้องสิทธิธรรม ได้รับเลือกเป็นผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอุบลราชธานี และก็ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองชาวอุบลราชธานีที่ถือเอิ่นว่าลาวมาตั้งแต่เดิมต่อไปนี้ให้เป็นคนไทยหมดทุกคนเพราะรัฐบาลเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นประเทศไทย ครับอันนี้คือเรื่องเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ของเมืองอุบลที่ได้ถูกบันทึกไว้ใบบุญหยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าความเป็นไปเป็นมาของบ้านเมืองเพิ่นตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่สิเป็นบ้านเป็นเมืองจนกระทั่งได้เป็นจังหวัดและก็ คนลาว ในอุบลยุคก่อนๆได้รับการ ยกหรือว่าเปลี่ยน ให้มาเป็นคนไทยสัญชาติไทย จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ได้เว้าได้เล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่า ประวัติบาทตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ